การต่อมาพระพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปประทับอยู่ที่อนุปยะอัมพวันป่ามะมวงซึ่งเป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์เคยประทับพักแรงเมื่อแรกออกบรรพชาบรรดาเจ้าชายสักยะห้าพระองค์คือเจ้าชายพัทยาเจ้าชายอนุรุทธะเจ้าชายอานน์เจ้าชายพระคุ เจ้าชายกิมพิลาและฝ่ายโกริยบงคือเจ้าชายเทวทัตพร้อมด้วยช่างตัดผมอุบาลีอีกหนึ่งคนได้พากันเดินทางมาเข้าเฝ้าเพื่อทูลขอบุญพระพุทธองค์จึงประทานการบรรพชาให้อุบาลีช่างตัดผมก่อนและเจ้าชายทั้งหกพระองค์ตามลำดับ หลังจากออกบวตเป็นพระพิสุทธแล้วไม่นานพระอุบาลีพระพัทยะพระอนุรุทธาพระภคุพระกิมพิลัตก็ได้บรรลุเป็นพระอระหันต์พระอานน์หลังจากบวชแล้วได้รับฟังโอวาจากพระอุณะมันตานีบุตรได้บรรลุโสดาปติพ์ ส่วนพระเทวทัตเท่านั้นได้เพียงฤทธิ์ปุถุชนคือสามารถแสดงฤทธิ์อันเป็นโลกิยะเท่านั้นต่อมาเหล่าพระสงฆ์ได้ขอให้พระอานนุนรับหน้าที่เป็นพุทธอุปถาท่านอานอนท์พวกเราได้มีความเห็นพ้องต้องกันว่าท่านนั้นเหมาะสมที่จะเป็นพุทธอุปถา ไม่ทราบว่าท่านจะเห็นเป็นประการใดข้าแต่องค์พระบรมศาสดาข้าพระองค์พร้อมที่จะถวายการอุปถาแต่ข้าพระองค์ใคร่ขอพรแปดประการพระพุทธเจ้าค่ะดีแล้วอานทน์เธอจงขอเถอด พร8ประการที่ข้าพระองค์กราบทูลขอคือ 1. พระพุทธองค์อย่าประทานชีวออย่างดีแก่ข้าพระองค์ 2. อย่าประทานอาหารบิทบาทอย่างดีแก่ข้าพระองค์ 3. อย่าให้ข้าพระองค์อยู่ในพระคันธกุดีเดียวกันกับพระพุทธองค์ 4. อย่าพาข้าพระองค์ไปในที่นิมิต 5. ต้องเสด็จไปในที่นิมนต์ที่ข้าพระองค์รับไว้ 6. ต้องประทานอนุญาตให้ข้าพระองค์นำคนที่มาแต่ไกลเข้าเฝ้าได้ทันที 7. ต้องประธานอนุญาตให้ข้าพระองค์ทูลถามข้อสงสัยได้ตลอดเวลา 8. ถ้าพระพุทธองค์ไปแสดงธรรมที่ไหนก็ขอทรงโปรดแสดงให้ข้าพระองค์ฟังด้วยพระพุทธเจ้าข้า ถูกต้องแล้วอานนนเราให้พรนั้นแก่เธอ เป็นกษัตริย์ออกบวชทำไมนะผู้คนที่ได้ไปกราบไหว้เคารพเลื่อมใสพระสาวกองค์อื่นๆกันหมดอ๋อยังมีเจ้าชายอาชาศัตรูโอรสของพระเจ้าพิมพิสารแห่งกรุงราชครห์ยังทรงพระยาวไม่รู้คุณรู้โทษเราต้องไปแสดงฤทธิ์ให้เห็นเจ้าชายจะได้เลื่อมใสทีนี้ละ่ะเราอยากได้อะไรพระองค์ก็จะหามามอบให้เราทั้งนั้น <laughs> ท่านท่านท่านเป็นใครอะท่าต้องการอะไรอย่ามาทำร้ายเราเลยทหารหยุดก่อนเจ้าชายอาชาติศัตรูจะได้ตกพระทัยไปเลยท่านท่านท่านรู้จักเราได้ยังไงเจ้าชายจงดูเรา เราคือพระเทวทัตเราไม่ได้ประสงค์ร้ายแต่เรามาเพื่อช่วยเหลือพระองค์ช่วยเหลือเหรอช่วยเหลือเรื่องอะไรเ่ะอเอาเถอะเมื่อถึงเวลาพระองค์ก็จะรู้เองตอนนี้เราขอลาพระองค์ไปก่อนละเหน๋ยวก่อน เรแสดงฤทธิ์จนเจ้าชายอาชาติศัตรูรเคารพเลื่อมใสมอบสิ่งของให้เราทุกอย่างตามแต่จะปรารถนาผู้จะได้ปกครองพระสงฆ์ทั้งหลายสมคุรจะเป็นตัวเราพระเทวทัตนี่เอง พุทองค์เวลานี้พระองค์ทรงมีพระชนมากควรจะได้พักผ่อนแล้วข้าพระองค์จะขอรับภาระปกครองพระสงฆ์เองขอพระองค์ทรงมอบพระสาวกมาและประกาศให้ทราบทั่วกันข้าพระองค์จะช่วยสั่งสอนแทนสื่อต่อไปอย่าเลยเทวทัต ท่านทำให้เราได้รับความอับอายต่อหน้าผู้คน นำซ้ำยังกระทำประกาศนิยกรรมแม่พระภิกษุทุกองพูดคุยคบหากับเรานับแต่นี้ไปเราจะทำให้ท่านพินาฏจงได้ไม่ได้ท่านทำอย่างนี้ไม่ได้มหาบพิตรลองไตรตรองให้ดีๆถึงพระองค์จะได้ครองราชสมพระประสงค์นะแต่พระองค์ต้องโรงพระชนพระบิดาอยู่ดี หากวันใดพระบิดาของพระองค์เกิดอานลัยในราชสมบัติเปลี่ยนพระไทยมาชิงคืนเมื่อนั้นมีเหรอพระบิดาจะปล่อยพระองค์ไปทั้งที่ดีพระองค์ต้องลงมือก่อนก็ได้เราจะจับพระบิดาคุมขังไว้ปล่อยให้สิ้นพระชนไปเองแล้วแต่พระองค์จะตัดสินพระไทยเถิด ชีวิตไม่ได้ถึงสามครั้งก็ต้องใช้วิธีสุดท้ายละเราต้องแกล้งทำเป็นผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินยัยเพื่อให้พระภิกษุทั้งหมดหันมาเป็นสาวกของเราเพื่อให้ภิกษุในพุทธศาสนามีคนเลื่อมสายศรัทธามากยิ่งขึ้นข้าพระองค์ขอให้บัญญัติให้เหล่าภิกษุถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดห้าข้อข้อที่หนึ่ง ให้ภิกษุอยู่ในป่าห้ามจำพรรษาในเมืองหรือในหมู่บ้านข้อที่สองให้บิณฑบาตอย่างเดียวห้ามรับกิจนิมนต์ข้อที่สามให้นุ่งห่มผ้าบางสกุลห้ามรับผ้าที่ค้นมาถวายข้อที่สี่ให้อาศัยอยู่ตามโคนต้นไม้ห้ามอยู่ในสิ่งปลูกสร้างข้อที่ห้าห้ามฉันเนื้อสัตว์ทุกชนิดถ้าใครไม่ทำตามนี้จะต้องถูกลงโทษ พระพุทธองค์จะเห็นควรอย่างไรเทวทัตเราไม่อนุญาตไม่ใช่พระธรรมวินัยนี้หย่อนยานแต่สิ่งที่เธอขอจะเป็นการไม่สะดวกต่อการดำรงชีพของภิกษุทั้งหลายขอให้ปฏิบัติไปตามกำลังศรัทธาเธอส่วนข้อที่ห้ามฉันเนื้อสัตว์นั้นเราอนุญาตให้ฉันเนื้อที่บริสุทธิ์ในสามกรณีคือไม่ได้เห็น ไม่ได้ยินและไม่สงสัยว่าฆ่ามาเพื่อตนภิกษุทั้งหลายพวกท่านคิดว่าใครจะประเสริฐกว่ากันข้อปฏิบัติของเราเคร่งครัดกว่าผู้ใด,ดเห็นด้วยกับเราก็จงไปอยู่กับเราเถิดเทวทัตอย่าทำอย่างนั้นเลยการทำสังฆเพศแบ่งแยกเหล่าภิกษุสงฆ์เป็นบาปกรรมหนักมากนะัก ตั้งแต่วันนี้ไปข้าพเจ้าหาใช่สาวกของท่านไม่ข้าพเจ้าจะทําสังฆกรรมแต่เฉพาะพวกข้าพเจ้าเท่านั้นใครเห็นด้วยขอให้ตามเรามา เทวทัตท่านรู้หรือเปล่าว่าท่านไม่เหมาะสมที่จะเป็นศาสนาของเราภิกษุสาวกโกกาลิกับเจ้าเอาอะไรมาพูด <laughs> เอาอะไรมาพูดเอาอะไรมาพูดเหรอตอนนี้พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะอัคารสาวกของพระพุทธเจ้ามาเทศนาสั่งสอนจนเหล่าภิกษุของท่านกับใจพากติดตามอัคารสาวกกลับไปพระเชตวันมหาวิหารเกือบหมดแล้ว หรือแต่พวกโง่เง่างมงายอยู่ไม่กี่รูปเท่านั้นกการีกะเป็นไปไม่ได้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 ท่านพูดเป็นเท่านี้เลยนี่แล้วธรรมะของผู้คร่งคลัดเนี่กการิกะเจ้าเจ้าท่านามันจอมปลอมอาศัยเอาแต่ผ้าเหลือมาหม่มอยากจะมีลาบสการะโหวดบารมีแข่งกับองค์พระบรมศาสาศดา เราไม่ขออยู่ด้วยอีกต่อไปโกกาลิกะกลับมาเดี๋ยวนี้โกกาลิกะ <c oughs> ยอมทุเลามานานแล้วนี่คงเป็นโทษที่เราทำหยาบช้าล่วงเกินพระพุทธองค์ไว้มากมายแต่พระพุทธองค์กลับมีเมตตาไม่เคยอาฆาตพยาบาทเราแม้แต่น้อยเราอยากเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ในวาระสุดท้ายของชีวิตเพื่อขอประทานอภัย พวกเจ้าจงรีบพาเราไปพระเชตวันมหาวิหาร มหาวิหารแล้วเราขอพักชำระร่างกายก่อนเข้าเฝ้าพระพุทธองค์สักนิดเถอะ ผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้โลกอย่างแจ่มแจ้งผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเป็นมหาบุรุษเป็นศาสดาผู้สั่งสอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระพระองค์ขอถวายกระดูกค้างเป็นพุทธบูชาและขอถึงพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งตลอดกาลเถิด เทวทัตมีบาปหนาสาหัสแม้กล้าจะถึงเชตวันมหาวิหารแล้วก็ยังไม่มีโอกาสเห็นพระพุทธเจ้ากลับถูกธรณีสูบจนลงอเวจีมหานรกซะก่อนตัวเราก็ร่วมมือกับพระเทวทัตทาชั่วทําบาปไว้มากมายเหมือนกันแม้เวลานอนก็ยังหลับตาลงไม่ได้เฝ้าแต่นึกถึงผล,ลกรรมรุ่มร้อนใจอยู่ตลอดเวลาท่านหมอชีวก ท่านเห็นว่าเราควรจะทำอย่างไรข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าพระองค์น่าจะเสด็จไปเฝ้าพระบรมศาสดาเพื่อกราบทูลขอประทานอภัยจึงจะเป็นการสมควรอย่างยิ่งพระเจ้าค่ะจริงอย่างที่ท่านว่าอย่างนั้นท่านไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาด้วยกันกับเรานะ ฉันหลงเชื่อคำพระเทวทัตได้กระทํากรรมที่ผิดร้ายแรงต่อพระพุทธองค์หม่อมฉันสำนึกผิดและกราบทูลขอพระทานอาภัยและละเว้นโทษแก่หม่อมฉันเพื่อหม่อมฉันจะไม่กระทำอกุศลกรรมเหล่านั้นอีกพระพุทธเจ้าค่ะดูก่อนมหาบาพิตรไม่ว่าการไหนไหนเวรในโลกนี้ย่อมระง,งับด้วยการไม่มีเวร ผู้สมาคมกับคนผานย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนานผู้สมบูรณ์ด้วยศีลย่อมรุ่งเรืองเหมือนไฟสว่างผู้มีสติย่อมได้รับความสุขมีความเจริญทุกเมื่อถ้าพระราชาเป็นผู้ทรงธรรมราษฎรทั้งปวงก็เป็นสุขท่านทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา จงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลายตามความเป็นจริงเถอดน้ำตาของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้มีมากเหลือขนากระดูกที่เขาทอดทิ้งทับถมปฐพีจนไม่มีช่องว่างบนพื้นแผ่นดินนี้เป็นที่น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนักบุคคลเมื่อยังติดอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียง และโพฏฐพะเขาเหล่านั้นย่อมจะพ้นจากโลกมิได้เลยหม่อมฉันขอประกาศตัวเป็นอุบาสกขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไปจนตลอดชีวิต รับผลกรรมหนักเพราะได้ปลงพระชนพระบิดารรมาจากสึกอันปราสจากมนทินจึงไม่บังเกิดขึ้นณนที่ประทับนี้